ซ้อมก็เยอะเหมือนคนอื่น แต่ทำไมไม่ได้ชัยชนะสักที คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีครับ ผมแจ็ควัชรพงษ์แก้วสะอาดกับช่อง Training with Jack มีคำพูดที่ว่านะครับ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าว อันนี้เนี่ยก็หมายความว่าประสิทธิภาพของร่างกายคนเรานะครับ ขึ้นอยู่กับความคิดของเรานี่เอง เราจะสามารถดึงประสิทธิภาพของร่างกายออกมาเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพความคิดของเรานั่นเอง นักกีฬาระดับโปรเขาถึงกับต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ที่ช่วยดูแลในเรื่องสภาพจิตใจก่อนทำการแข่งขัน แต่ว่าอย่างเรานะครับเป็นนักปั่นธรรมดานะครับ เราก็สามารถฝึกจิตใจให้มีความคิดดีๆ เวลาที่เราไปแข่งจักรยาน เราก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน โอเค คลิปนี้เรามาดู แปด วิธีที่เราจะฝึกจิตใจเพื่อให้สามารถดึงประสิทธิภาพของร่างกายออกมาได้อย่างมากที่สุด วิธีที่หนึ่งก็คือ ให้เราเนี่ยพูดดีๆกับร่างกาย เคยไหมครับ เวลาที่เราปั่นจักรยานไปเนี่ยแล้วเราเหนื่อย เราก็คิดว่าโอ้เราไม่ไหวแล้ว แบบนี้แย่แน่ๆเลย หรือเวลาบางทีแบบไปเจอเนินชันๆนะครับ โอ้โห ชันจังเลย โอ้ยฉันขึ้นไม่ไหวแน่นอน คือถ้าคุณมีความคิดแบบนี้นะครับ โอกาสเป็นไปได้สูงมากเลยนะครับ ที่สุดท้ายคุณก็จะทำไม่ได้อย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นแรกนะครับ เมื่อคุณเหนื่อย เมื่อคุณท้อ ให้คุณคิดว่าคุณเนี่ยทำได้ หรือนะครับ โอ้เนินแค่นี้เอง สบายมากเลย ขึ้นได้สบายสบาย สร้างความคิดดีๆให้กับร่างกาย แล้วสุดท้ายคุณก็จะประหลาดใจว่าร่างกายของคุณเนี่ยแข็งแรงกว่าที่คุณคิดซะอีก วิธีที่สองก็คือจินตนาการภาพของความสำเร็จ ไม่ว่าระหว่างการซ้อมหรืออะไรก็ตามนะครับ ระหว่างเดินทางไปแข่งขัน จินตนาการนะครับว่าโอ้โหเนี่ยเดี๋ยวคุณจะปั่นเข้าเส้นชัยคนแรกเลยนะครับ นึกภาพตอนขึ้นโพเดียมตอนรับถ้วยรอไว้เลย แล้วก็จินตนาการนะครับว่าเวลาไปแข่งอ๋อเดี๋ยวเราจะอยู่ในกลุ่มแบบนี้นะเราจะปั่นสบายๆไปเจอเนินเราก็จะปั่นแบบสบายๆชิลๆก็คือว่าจินตนาการภาพดีๆ เรียกว่ากล่อมสมองของคุณเนี่ยว่าเหตุการณ์พวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะเกิดขึ้น แล้วมันก็จะมีโอกาสเป็นได้สูง ที่เหตุการณ์พวกนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นได้จริงๆ เพราะว่าคุณจินตนาการเอาไว้ก่อนแล้ว วิธีที่สามนะครับ ก็คือว่าให้คุณเนี่ยฝึกตัวเองให้อดทนกับความทรมาน คือในการปั่นจักรยานกีฬาจักรยานเนี่ยมันเป็นกีฬาแห่งความทรมาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันนะครับ บางทีหัวใจแช่อยู่ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตลอดทั้งการแข่งขัน มันทรมานนะครับ อากาศก็ร้อนนะครับ บางทีฝนตกโน่นนี่นั่น เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือความทรมานที่คุณจะต้องพบ แต่ไม่ใช่คุณคนเดียวนะครับที่ทรมาน คนอื่นเขาก็ทรมานเหมือนกัน คนส่วนใหญ่จะชอบคิดว่าโอ้ฉันทรมานคนเดียวคนอื่นเขาชิลเลย คนอื่นไม่ได้ชิลด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ชนะได้ก็คือคนที่อดทนกับความทรมานได้มากกว่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณรู้สึกว่าทรมานให้คุณอดทนกับมัน กลับไปใช้ข้อที่หนึ่งนะครับ พูดบวกกับตัวเองนะครับ แล้วข้อที่สองนะครับ นึกภาพแห่งความสำเร็จ แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าความทรมานเนี่ยมันลดลงได้อย่างไม่น่าเชื่อ วิธีที่สี่ก็คือว่าสร้างสมาธิเวลาที่เราไปเจอเหตุการณ์คับขันนะครับ อย่างเช่นการลงเนินด้วยความเร็วสูงนะครับ หรือว่าในการแข่งขันที่กลุ่มใหญ่ๆใช้ความเร็วสูงๆนะครับ เดี๋ยวมีปาดซ้ายปาดขวาบางทีเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเครียด แล้วคุณก็จะรู้สึกเกร็ง คราวนี้เนี่ยเวลาที่คุณเครียดและเกร็ง มันก็จะทำให้คุณเนี่ยอาจจะควบคุมจักรยานได้ลำบาก เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นกับผมเอง ก็คือตอนนั้นเนี่ยผมไปแข่งนะครับ แล้วก็เกิดว่าหลุดกลุ่มหน้า และในทางเส้นทางแข่งขันเป็นทางลงชัน ด้วยความที่ว่าผมอยากจะตามกลุ่มหน้าให้ทัน ผมก็เรียกว่าทิ้งดิ่งลงมาเลย ซึ่งทิ้งดิ่งลงไปเนี่ยความเร็วตอนนั้นเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วปรากฏว่าทางเนี่ยมันเป็นแบบลูกคลื่น เวลาปั่นไปมันก็ทำให้รถเนี่ยมันสั่นไปหมดเลย ผมก็รู้สึกเครียดและเกรงแล้วว่าหุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องล้มแน่ๆเลย ควบคุมรถไม่ได้แน่ๆเลย จังหวะนั้นผมก็เลยแบบว่ามองหานะครับว่าเอ้ยจะลงตรงไหนเดี๋ยว barrier ตรงนั้นเราจะต้องลงแน่ๆนะครับ ก็บังเอิญนะครับ ผมมาตอนนั้นนะนับถอยหลังนะครับ ห้าสิบ เมตร สี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร ยี่สิบ เมตร แต่ปรากฏว่านะครับ ก่อนจะถึงไอ้จุดที่ผมคิดว่าผมจะลงเนี่ย กลับกลายเป็นว่าผมควบคุมรถขึ้นมาได้อย่างไม่น่าเชื่อ <laughs> แปลกดีเหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตอนที่ผมนับเนี่ยมันทำให้เรียกว่ามีสมาธิ พอมีสมาธิลืมความตื่นเต้นความตกใจ มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถนำไปลองใช้ได้เช่นเดียวกัน ก็คือว่าเวลาที่อยู่ในสถานการณ์คับขัน อาจจะใช้วิธีนะครับ นับเลขนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่านับถอยหลังนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด อะไรก็ตาม มันจะทำให้คุณเนี่ยจดจ่อกับสิ่งนั้นเกิดเป็นสมาธิ พอเกิดเป็นสมาธิมันก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ ลองดูนะครับ วิธีที่ห้าก็คือควบคุมการหายใจ เวลาที่เราปั่นจักรยาน ผมเคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่าวิธีการฝึกการหายใจสำหรับนักปั่นจักรยาน แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวมาเล่าคร่าวๆให้ฟังอีกทีหนึ่ง ก็คือว่าให้คุณเนี่ยหายใจด้วยการใช้กระบังลม หายใจเข้าลึกๆพุงป่อง แล้วก็หายใจออกยาวๆพุงแฟบ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ก็คือว่าจดจ่ออยู่กับการหายใจนะครับ โดยเฉพาะในจังหวะที่ทรมานแสนทรมานเนี่ยจดจ่อกับตรงนั้น มันก็จะไปเกิดอะไรครับ เกิดข้อสี่ เกิดสมาธิได้อีก มันก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าอดทนกับความทรมาน และนะครับเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายด้วย เพราะว่านักปั่นต้องการออกซิเจนเยอะๆนะ การหายใจเข้าหายใจออกลึกๆ มันก็ทำให้เราเนี่ยได้รับออกซิเจนอย่างเพียงพอ มันก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปั่นจักรยานของคุณได้ครับ ข้อที่หก ควบคุมในสิ่งที่คุณควบคุมได้ อย่างเช่นนะครับ การฝึกซ้อม หรือว่าเทคนิคในการที่เราจะเอาไปใช้ในการแข่งขัน เราฝึกซ้อม เราคิดเทคนิคมาให้เรียบร้อย และอุปกรณ์ในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานนะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับ ดูแลให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน เพื่อว่าไม่ให้เรื่องเหล่านี้นะครับ มาเป็นสิ่งที่รบกวนจิตใจของเรา เวลาที่เราเนี่ยไปแข่งขัน ไม่ใช่ว่าปั่นไปแล้วเอารถมีปัญหาโน่นนี่นั่นไปต่อไม่ได้ หรือว่าขี่ได้แบบว่าอย่างไม่มีประสิทธิภาพเต็มที่ ทำให้คุณเนี่ยเสียสมาธิในการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ควบคุมได้คุณควบคุมซะก่อน ก่อนที่จะไปเจอในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ในการแข่งขัน เพื่อให้สมองของคุณเนี่ยสามารถมีสมาธิจดจ่อกับการแข่งขันได้ครับ ข้อที่เจ็ด ใช้เพลงในการซ้อม แต่อันนี้นะครับแนะนำว่าสำหรับการปั่นในบ้านบนเทรนเนอร์เท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ออกไปใช้บนท้องถนน เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ เคยสังเกตไหมครับ เวลาที่เราซ้อมจักรยานเนี่ย บางทีเนี่ยซ้อมอย่างหนักหน่วงเลยรู้สึกโอ้เหนื่อยเหลือเกินนะครับ ไม่ไหวไม่ไหว แต่นะครับถ้าคุณเปิดเพลงฟังนะครับ โดยเฉพาะเพลงที่เหมาะสมกับการซ้อมนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าเพลิดเพลินกับจังหวะเสียงเพลง แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็ทำให้ลืมความเจ็บปวดไปได้ชั่วขณะ ก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยผ่านการฝึกซ้อมนั้นๆไปได้ เดี๋ยวคลิปพรุ่งนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าในการฝึกซ้อมแต่ละแบบเนี่ยเราควรฟังเพลงแบบไหนจังหวะเท่าไหร่โปรดติดตามคลิปพรุ่งนี้นะครับผม วิธีที่แปดก็คือว่าเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ คุณก็สามารถเป็นผู้ชนะในการแข่งขันได้ มันก็จะแบบว่าเรียกทุกข้อเลยมารวมกันนะครับ เพราะว่าคุณมีความเชื่อมั่น แล้วสุดท้ายคุณก็จะสามารถดึงประสิทธิภาพอย่างสูงสุดของร่างกายออกมาได้ครับ ได้รับรู้ไปแล้วนะครับว่า แปด วิธีในการฝึกความคิดของคุณสู่ชัยชนะเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็ลองนำไปปรับใช้กับการฝึกซ้อมและการแข่งขันจักรยานของคุณนะครับ การออกกำลังกายวันนี้นะครับ วันนี้ไม่มีการปั่นจักรยาน แต่ว่ามีการทดสอบในสิ่งที่ผมฝึกซ้อม Body Weight Training นะครับ มาเป็นเวลา สี่ สัปดาห์ เพื่อที่จะจบเฟสที่หนึ่งเนี่ย วันนี้เรามาทดสอบกันนะครับ ว่าผมจะผ่านการทดสอบที่เขากำหนดให้ได้หรือเปล่า เหนื่อยสุดๆเลยครับ โอเค ผ่านการทดสอบไปได้นะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่านะครับ การทดสอบผมเห็น โอ้ ให้ทำโน่นทำนี่ ยี่สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้ง โหนตัวบนบาร์นะครับ สามสิบ วิ หกสิบ วิ ตอนแรกคิดว่าหมูนะครับ เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ผมแย่ครับ ผมแย่ เกือบไม่รอดนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องทำ body weight training นะครับเพราะว่าเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่จำเป็นต่อการปั่นจักรยาน แต่ว่าเวลาที่เราซ้อมจักรยานเนี่ย เราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกล้ามเนื้อเหล่านั้นสักเท่าไหร่ กล้ามเนื้อที่ว่านะครับ ก็คือลำตัวช่วงบนนะครับ ช่วงหน้าท้อง หน้าอก ไหล่ แขนนะครับ ซึ่งจริงๆก็คือจำเป็นต่อการปั่นจักรยาน แล้วก็นะครับ ต้นขาอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน รู้สึกได้เลยนะครับว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น สามารถอยู่ในท่าหมอบได้นานๆมากขึ้น ซึ่งการฝึกซ้อม Body Weight Training ของผมเนี่ย ผมอ้างอิงจากหนังสือที่ชื่อว่า Get Strong นะครับ เพื่อนๆสามารถลองไปหาทดลองทำกันดูได้ครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับ ในโปรเจกต์การทำวิดีโอ ยี่สิบเอ็ด วันรวดของผม สามารถติดตามกันได้ทุกวันนะครับ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ขอให้มีความสุขกับการปั่นจักรยาน และขอพลังแห่งจักรยานจงสถิตแก่ท่าน